บทที่สิบทสวดพาหุงม,มหากาพาหุงสหัสสมิพินิษมิตรสาบุทันตังคีเมฆลังอุทิตคูและสะเีนมาลังทานาทิธรรมวิธินาชิต,ตวามุนินโทตันตีฉัสาพระวัตุเตชยมังขลานิมาลาติเลก,กรมพิยุทธิตศัพ,พ์พรลลตติงโคลัมปนาละวะกมัคมะมะ ทัทยักขังขันตีสุนันตะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพระบุตุเตชยมังขาลานินาลาคิลิงขัชวะลังอติมัตถภูตังทาวคิจักกมสนีวะสุทาลุนันตังเมตตมเสกีกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชาสาพระวันตุเตชยมังคลาณิอุคิตะอุคิตะคัฆขมติหัตถะสุทาลุนันตังทาวันติโยชนะปะถังคุลิมาละวันตังอิทีพิสังฆตมโนชิตวามุนินโทตันเตชาสาพระวันตุเตชยมังขาลาณิกัตตวานะ กัตตามุทลังอิวะคับพินิยาจินจายะทุทธวะจนังชนกายมัตเชสันตีนะสูมวิตินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพระวตติตชัยมังคลานิสัจจังวิหายะมัตติสัจจกวาทะเกตุงวาทา พิโลปิตมะนังอติอันทภูตังปัญญาปฏีปชลิตโตชิตวามุนินโทตันเตชศาพระวัตุเตชยมังคลานินันโทปนันทภูชัชคังวิภุทังมหิตถิงปุตีนตะถีและภะเชะเคนะธมาปยันโตอิทูป,ปเีสนี อิทูปเทสวิทินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพระวัตุเตชยมังคลานิทุกคาหาทิตทิผู้ชนทุกคาหาทิตทิผู้ชเคณนะสุทัศทหารภูมิมังวิสุทธิชุติมิตรทิพากาพินังยานาคเทณนะวิทินาชิตตวามุนินโท ตันเตชศาพราะวัตุเตชะยมังคลานิเอตาปิพุทธชะยะมังคละอัตคาถาโยวาจนโนที่นาทินสารตมตันทีหิตวาเนีิตวานวาน,านีกะวิวิธานิจุปัตถวาณิมู่ขังสุขังอาทิเขเมยยะนาโลสปันโย มหากาลุนิโกนาธูอิตายะสัพพปานินังปุเรตวาปาลมีสัภพพาปัตตุสพภพูทิมุตตะมังเอเตีนะสัจวัตเชนะโหนตุตีเชยมังขลังชยันตูโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตะวังวิชโยโหหิ ชัยสูชัยมังคะเลอัปปลาชิตปันลังเกสีเสปัทวิปูคะเนลสีเสปทวิปูคะเลเอพิเศเกสัพพุทธ,ธานังอักขปัตตูปมูทติปมูทติสุนักขันตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุตโตจะ สุยตังภูมิมาจาลิสุปะทางขินังกายกรรมมังวาจากรรมมังปะทักขินังปะทักขินังมนกรรมมังปณิธีเตท,ทักขินาปะทักขินานิกตวานะระพันตันถีปะทักขินีพระวัตุสัพพมังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสธาสสตีพระวันตุเต พระวัตุสัพพมังลักขันตุสัพพปเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสธาโสตีพระวัตุเตพระวัตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพปเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสธาโสตีพระวัตุเตบทที่15ปฏิทานะคาถา ยาเทวตาสันติวิหาลวาสิีถูเปะเลผูทิะเลตะหิงตะหิงตาธรรมธานีนะพวันตุปูชิตาโสูทิงกะโลนตีทะวิหารละมันทะเลถีลาจะมัดฉานวะกาวจะพิกวูสาลามิกาธานาปตีอุปาสกาทามาจะเทสานิข้มาจะอิสลา สัปปาณภูตาสุกิตาพะวันตุเตชลาผู้ชาเยปิจอันทสัพวาสังสีทชาตาอัตโวปปาติกานินญ,ญานิกังธรรมวลังปติจเตสัพเพปิทุกขสะกรลุนกลวนตุสังขยังทาจุทาตุจิลังสังโตสังตังธรรมโมธรรมัตถลา ตปุคลาสังโคโหตุสมักโวะอัตถายะจหิตายะจักอมเมลักะตุสัมรมโมสัตรมโมสัมเพปิธรรมจาริโนวุติงสัมปาปุเนยามะธรรมเมอริยประเวเทิเตปะสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศสาสเสนสัมมาทาลังประเวชันโต กาเลเทวูปวัสสตุวุทธิภาวายสัตตานังสมิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจอัตตชังนิจจังลักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมณราชาโนประชังลักขันตุสัปปทาบทที่16 เทวตาอุยโยชนคาถาทุกขับปัตตาจะนินทุกขาพยปัตตาจะนิพพยาสูกับปัตตาจะนิสโสกาหุนตุสะเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมพตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทว,วานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทยาสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาพิลตาหุนตุคัจฉันตุทเทว,วตาคตาบทที่สิบเสุมังคลาคาถา โหตุสัพพังสุมังขะลังรักขันตุสัพพเิวตาสัพพุทธานุภาเวนะโสูตโหนตุนิลันตลังโหตุสัพพังสุมังขะลังลักขันตุสัพพเิวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสูตโหนตุนิลันตลังโหตุสัพพังสุมังขะลังลักขันตุสัพพเิวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสูตโหตุนิลันตลัง สัพเพพุทธาพละับปัตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะตีชีนะลักขังพันธามิสัพพสสูสัพเพพุทธาพละับปัตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะตีชีนะลักขังพันธามิสัพพสสูสัพเพพุทธาพละับปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะตีชีนะลักขังพันธามิสัพ ha, พสูสัพเพพุทธาพรับปัตตาปัจจีกานันจะยังพลังอรหันตานันจะตีชีนะลักขังพันธามิสัพพสูสัพเพพุทธาพรับปัตตาปัจจีกานันจะยังพลังอรหันตานันจะตีชีนะลักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาพระลัปัตตาปัจจีกานันจะยังพลังอรหันตานันจะตีชีนะลักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระลัปัตตาปัจจีกานันจะยังพลังอรหันตานันจะตีชีนะลักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระลัปัตตาปัจจีกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะตีชีนะลักขังพันธามิสัพพสูสัพพีพุทธาพระรัปัตตาปัจจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะตีชีนะลักขังพันธามิสัพพสู ภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรันาตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปลิตและพระคถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกไปทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวด สาธยายมุนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอานวยพผ่อให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตาย,ยอดเศสิฐีเหรียญยอดเศสิฐีเหรียญไหว้ครู68ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่3มสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปรลิ์จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ุกประการเทือนสาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์จเจริญจิตภาวนาขอ,อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาขอผลบุญจงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์จเจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภายัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จ,จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำลิจในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญายาณและ,จะเจริญด้วยจตุรพิษพรใจทั้งสคืออายุวันนะสุขะภละเทินขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศถีฐีทุกท่าน